โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน channel ของผมนะ Simple Gamer นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำความรู้จัก โปเกมอนที่มีชื่อว่า zeraora นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก skill passive กันก่อนนะ skill ติดตัวของ zeraora นะครับ คือ skill Volt Absorb นะฮะ เมื่อโดนทำ damage ใส่เนี่ยจะได้รับElectric Charge จะนำพลังของ Electric Charge เนี่ยมาเพิ่มเป็น damage ให้กับการโจมตีของตัวเองนะ เมื่อโดนโจมตีนะครับผม ปึ๊บ เห็นไหมจะมีสายฟ้าติดอยู่ที่ตัวนะครับผม ก็ หลังจาก มี skill นี้นะฮะก็จะได้รับความเร็วในการโจมตีนะครับผม แล้วก็จะทำ damage แก่ศัตรูด้วยนะ ต่อไปเรามาดูการโจมตีปกตินะครับ การโจมตีปกติเนี่ย เมื่อโจมตีครบ 3 ครั้งครับ จะได้รับ boost attack นะ แล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้น พร้อมกับมอบสถานะอัมพาตกับศัตรูนะครับผม แล้วก็ฟื้นฟูเลือดของตัวเองเล็กน้อยด้วยนะ สถานะอัมพาตเนี่ย ว่าน่าจะเป็นการ slow นะ หรือว่าลด ความเร็วโจมตีของคู่ต่อสู้นะ ที่มันจะมีสายฟ้าติดนะฮะเห็นไหม เห็นไหม โอเคก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเพิ่ม หลอดเลือดให้ตัวเองนะดูนะ ตีครบ3ทีนะ 1 2 3 โอเค เลือดจะเด้งขึ้นนิดนิดหน่อยนะ ทีนี้เรามาดู skill ที่1นะครับ Agility นะฮะ จะเป็นการ พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะ แล้วก็เพิ่ม attack speed ปึ๊บทำให้ตัวเราเนี่ยตีเร็วขึ้นนะ ประมาณ 4 ครั้ง 5 ครั้ง อันนี้คือยังไม่ได้ใช้ skill ที่ 1 นะครับ ก็จะตีช้าๆประมาณนี้ แต่พอใช้ปุ๊บ นะตีเร็วขึ้นนะฮะ skill ที่ 2 นะครับ skill slash นะครับผม เป็นการโจมตีศัตรูแบบต่อเนื่องนะครับผม การโจมตีครั้งสุดท้ายของ skill เนี่ยจะทำให้ศัตรูเกิด knock up นะ ครั้งที่ 3 นะครับศัตรูก็จะลอยขึ้นนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill ที่ 1 นะ skill 1อัปเกรด skill 1นะครับ ต้องเป็นเลเวล6โอเค skill ที่ 1 นะครับ เมื่ออัปเกรดเป็น skill Volt Switch นะ โอเค เรามาดูความสามารถของ skill Volt Switch กัน มันจะเป็นการ dash เป็นเส้นตรงนะครับไปข้างหน้านะทำ damage ใส่ศัตรูชิง มี damage เด้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอปิดนี่ก่อน นี่การตั้งค่าปิด cooldown ไม่ได้นะ <laughs> โอเค เมื่อผ่านศัตรูแล้วจะเกิด damage ชึ้ง แล้วตอนย้อนกลับ ก็ติด damage เหมือนกันนะครับผม skill เนี่ยสามารถกดได้2ครั้งนะ ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการ dash ไปข้างหน้านะครับ ถ้ากดอีกครั้งเนี่ยจะเป็นการกลับไปที่เดิมนะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เหมือนบุหลาดนะฮะ <laughs> ใน ROV ครับ แล้วก็ skill เนี่ยนะฮะจะเพิ่ม damage ให้กับตัว zeraora ด้วยนะครับ แล้วก็ buff speed attack นะให้นานขึ้นนะครับ ประมาณ 7 ทีนะ ตีเร็วประมาณ 7 ทีได้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill อัปเกรด skill ที่ 2 นะ skill น่าจะเวล8ป่ะ เวล8นะครับ เดี๋ยวเราจะ เรียนรู้เซตแรกกันก่อนนะ ต่อไปจะเป็น skill Discharge นะครับ โอเค skill ที่ 2 อัปเกรด skill ที่ 1 นะ ก็จะทำการปล่อยสายฟ้าออกมาคุมร่างกายตัวเองนะครับ เพื่อทำ damage ใส่โปเกมอนที่อยู่ในระยะประชิดนะ ทำ damage อย่างต่อเนื่องเลยนะ เห็นไหม โอเค แล้วก็ตอนที่เราใช้ skill นี้อยู่นะครับ ถ้าโดนศัตรูเนี่ยจะมอบโล่ให้กับตัวเราด้วยนะ เดี๋ยวดูนะ โล่ขึ้นไหม มีโล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ศัตรูที่ติด สถานะอัมพาตอยู่ก่อนแล้วเนี่ย เมื่อ discharge แสดงผลเสร็จเนี่ยจะดึงศัตรูตัวนั้นเข้ามาหาเรานะครับผม แล้วก็ทำ damage อีกครั้งหนึ่ง ในจังหวะนี้ศัตรูเนี่ยจะขยับไม่ได้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็จะติดสถานะ slow ด้วยนะ เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเคเขาเวล9ไปแล้ว เหมือนจะดึงศัตรูเข้ามาหาเรานะ <coughs> แล้วก็โดนลด speed ไปด้วย เมื่อกี้เราก็โดนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู skill ultimate เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าเป็นเกมนี้ต้องเป็น Unite Move นะ สำหรับ skill Unite Move นะ Plasma Gale นะครับ จะเป็นการปล่อยสายฟ้านะครับทำ damage ใส่ศัตรูนะศัตรูที่อยู่ในรัศมีทุกตัวเนี่ยจะถูก knock up ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็จะมี area plasma นะครับ เมื่อตัว zeraora เนี่ยเข้าไปอยู่ในอาณาเขตนะของพลาสมานะครับ จะได้ระยะการโจมตีปกติ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม อย่างนี้นะปึ๊บ ไม่อยู่ในพลาสมานะครับตีเร็วนะครับ แล้วก็ตีแรงนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ชุดที่ 2 ของ zeraora นะเดี๋ยวเรามาดู skill ที่ 1 เซตที่ 2 นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้อัพ skill ที่มีชื่อว่า Spark มานะครับ skill นี้จะเป็นการชาร์จไฟฟ้าแล้วก็โดดใส่โปเกมอนศัตรูนะครับผม ถ้ากดโจมตีปกติก่อนโดดถึงเป้าหมายเนี่ย จะเปลี่ยนทิศทางโดดไปยังโปเกมอนศัตรูที่อยู่ใกล้สุดแทนนะครับผม นะ skill นี้กดได้ 3 ครั้งนะครับปึ๊บ โอเคครับ skill นี้สามารถกดใช้ได้ 3 ครั้งครับ ก่อนจะเข้าสู่ช่วง cooldown นะ เมื่ออัปเกรดเป็น Spark เนี่ย ก็จะฟื้นฟู HP ของตัวเองเมื่อกดโจมตีปกติก่อนที่จะกระโดดถึงโปเกมอนศัตรูนะ คือ skill เนี่ย เรา กดกระโดดแล้วกดโจมตี 1 ครั้งนะครับ ในจังหวะที่ลอยอยู่กลางอากาศนะ โอเค ไม่ควรกดรัวๆนะครับผม มันจะเสีย damage ไป ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill ที่ 2 อัปเกรด skill ที่ 2 นะ ก็จะเป็นWild Charge นะครับ skill เนี่ย จะทำการพุ่งไปยังพื้นที่เป้าหมายนะ หากท่านี้เนี่ยโดนโปเกมอนเนี่ยครับ จะทำการโจมตีแบบต่อเนื่องใส่ศัตรูตัวนั้นนะ แล้วก็ทำ damage บางส่วนสะท้อนกลับมาใส่เราด้วย หากโปเกมอนฝั่งตรงข้ามโดนท่า Volt Switch Spark หรือว่า Booster Attack ของเรามาก่อนนะจำนวนครั้งการโจมตีของ Wild Charge เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ เมื่ออัปเกรดเป็น Wild Charge นะครับ skill นี้โดนเป้าหมายนะครับ จะ โดนศัตรูรอบๆด้วยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวผมชอบเซตนี้มากเลยนะ คือแบบ ถ้าไล่ฆ่าศัตรูเนี่ยครับ แนะนำให้เป็นเซตนี้นะ แต่ถ้าเป็น teamfight นะครับ แนะนำให้เป็นเซต skill ที่ 1 นะครับ ถ้าศัตรูไม่ได้ติดสถานะอะไรนะ จะได้ 3 ทีนะครับผม ทีนี้ถ้าศัตรูติดสถานะ 1 2 3 4 โอเค จะตีฟรีขึ้นมาทีหนึ่งนะ แล้วก็ระยะพุ่งนะครับ ก็ไกลอยู่นะ พอกด skill ที่ 1 ครั้งหนึ่งนะ เห็นไหม ไกลมากครับ ศัตรูที่ใกล้ที่สุดนะ โอเค ได้ประมาณ นี้ ระยะประมาณนี้จะโดดถึงนะครับ คือเราอยู่ในพุ่มเนี่ย เราสามารถโผล่ไปเซอร์ไพรส์ศัตรูได้เลยนะ โอเค skill ของ zeraora ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay เลย
What a goal! What a goal! You're on fire! What a goal! Time's up! You win!